ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเก้าอี้รับแขกช่วงที่สองนะครับเรายังอยู่กับน้องเจคอบหรือว่าคุณธนาสวัสดิ์สัตยาวิบูลย์นะครับทนายความคนไทยแห่งศูนย์กฎหมายเอเชียนแปซิฟิกอเมริกันลีกัลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเป็นศูนย์กฎหมายของชาวเอเชียที่ใหญ่ที่สุดเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในอเมริกาก็น่าจะได้นะ
ใช่แล้วครับ
นะโดยเฉพาะ
ใหญ่ที่สุดแล้ว
ฮะเพราะว่าเป็นเป็น คน เอเชียนะครับก็ถือว่าน่าจะรวมตัวกันอยู่ที่นี่มากที่สุดเมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะจะจะพักโฆษณาในเบรกแรกบอกว่า โอกาสดีของลูกหลานโรบินฮูดที่จะได้ทำ work permit หรือว่าใบอนุญาตทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี่ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับใครมาเป็นประธานาธิบดีด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายของโอบามานะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่า <laughs> รอมนีได้เป็น
ครับ
ประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นกฎหมายนี่เป็นแค่นโยบายนะครับ
ครับ ครับ ครับก็คือเอ่อถ้าถ้าแปลเป็นไทยเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าใครจะเข้าไปเป็นประธานาธิบดีนะครับถ้าเขา คือต้องเรียนว่าประธานาธิบดีคุณมิตรรอมนีย์ซึ่งเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเนี่ยเขา มีความเห็นคนละขั้วอยู่กับทางฝั่งของประธานาธิบดีโอบามานะฮะเพราะฉะนั้นนี่ นโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของ immigration อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ใช่ครับ
นะครับถ้าเปลี่ยนผู้นำในทำเนียบขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องเจคอบแนะนำได้ตอนนี้ก็คือว่ารีบ
รีบทำ
รีบทำซะ
ครับ เพราะว่า
นะฮะ
ถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนประธานาธิบดีนะครับโอบามาจะหมดอำนาจในเดือนมกราคมของปีหน้านะครับ
ครับ
ตอนที่เปลี่ยนประธานาธิบดี
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้นี่รีบด่วนเลยนะครับจริงๆแล้วหลักฐานที่เราจะต้องเตรียมไปมันก็มีอยู่กับตัวแล้วนะฮะหลักฐานเมื่อกี้เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าที่จะต้องเอาไปประกอบกับเอกสารเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยมีใบเกิดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับจากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือ
ครับ ต้องมาทำแปลนะ
มาพาสปอร์ต
ครับ
นะครับ มีอะไรถ้าสมมติว่าพิสูจน์ว่าคุณมาก่อนอายุ สิบหก ใช่ไหมครับก็ต้องมี
ครับ
ไอ เก้าสิบสี่
ไอ เก้าสิบสี่ครับ
แล้วที่มันมีเบอร์ใช่ไหมครับ เพราะทุกคนที่มาจากเมืองไทยก็ต้องบินเข้ามาแอลเอ
ครับครับ
เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเอาบัตรนั้นมาด้วย เอาวีซ่ามาด้วยนะครับ
ครับครับ
เอา
หลักฐานการศึกษา
ถ้า หลักฐานการการศึกษาก็ได้ครับสมมุติว่า
ครับ
อายุ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับก็เอาหลักฐานการศึกษาจาก
ครับ
high school มาก็พอแล้วครับ
อือฮึ อือฮึ
high school กับ college นะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นก็เอาพวก bank statement ถ้ามีนะครับ
ครับ
electric bill ค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ครับ ค่าน้ำค่าไฟนี่ต้องเป็นชื่อเรา ถ้าเราอยู่กับพ่อแม่ล่ะ
ต้องต้องต้องอยู่ในชื่อเราครับ
ก็ต้องหาหลักฐานที่เป็นแสดงว่าตัวเราอยู่ที่บ้านหลังใดหลังหนึ่ง
ครับต้องต้องอยู่ในชื่อของเราเอง ครับ
ครับ แต่ยังไงก็โทรไปคุยรายละเอียดกับน้องเจคอบเขาเองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าคุย
ครับ
detail กันแบบละเอียดก็คงจะเวลาไม่พอ วันนี้ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะคุยกันอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการ immigration นี่แหละนะฮะเพราะว่ารู้สึกจะเป็นประเด็นที่คนไทยให้ความสนใจแล้วก็ need help มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการการเปลี่ยนสัญชาตินะครับ
ครับ
คือคือเรียนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติกันเยอะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของการ ไม่อยากเป็นคนไทยหรืออะไร แต่ว่าเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า survive นะการอยู่รอดในประเทศนี้
ครับ
เพราะว่า พอแก่ตัวลงไปแล้วเงินสวัสดิการของรัฐบาลต่างๆนะครับเงิน social security ต่างๆก็ depend กับว่าเราอยู่ในสถานภาพอะไรด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนสัญชาติตอนนี้น้องเจคอบก็มีมีข่าวมามามาเรียนให้ทราบเหมือนกัน
ครับ ก็ที่ศูนย์กฎหมายนะครับเราก็มีโครงการทุกวันศุกร์แรกกับวันศุกร์ที่สาม
ครับ
ให้ คนไทยมาเปลี่ยนสัญชาติ
ครับ
ใช่ไหมครับให้ให้เรากรอกแบบฟอร์มแล้วก็ส่งไปให้
อือฮึ
นะครับ วันศุกร์แรกกับวันศุกร์ที่สามคือเรามีโครงการจากบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ครับ
ก็ขอนับเวลาบ่ายโมงสองโมงสามโมงนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่มันจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะกรอกเสร็จ
ครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ ถ้าสมมติอยากกรอกมาก่อนนะครับก็กรอกได้เพราะว่าทาง immigration เนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มในเว็บไซต์ของเขานะครับ U S C I S dot gov ซึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่า เอ็น สี่ร้อย นะครับ
ครับ
มันจะเป็นใบสมัครของ citizenship
ครับ
ก็กรอกได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าอยากกรอกเองแล้วก็ให้ทางศูนย์กฎหมายทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากสมัครโดยแบบถ้าสมมติว่าคุณรายได้ต่ำนะครับ
อือฮึ
ทาง immigration เขายังยอมที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับคือมันแพงพอสมควรนะครับหกร้อยแปดสิบเหรียญ
ตอนนี้หกร้อยแปดสิบนะฮะ
หกร้อยแปดสิบถ้วนนะครับแล้วก็ถ้าอยากยกเว้นค่าธรรมเนียมเนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องแสดงคุณก็ต้องแสดงว่าคุณรายได้ต่ำหรือไม่ก็ได้ government benefit ความช่วยเหลือจากรัฐบาลใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับก็ทำได้
ก็คือเช่นเดียวกันนะครับก็คืออาจจะกรอกแบบฟอร์มมาเองดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาจากเว็บไซต์อย่างที่น้องเจคอบเว็บไซต์ชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง
U S C I S dot gov ครับ
ครับเป็นเว็บไซต์ของ Immigration นะครับ <coughs> แล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นัดเวลาเพื่อมาทำเวิร์กช็อปทุกวันศุกร์แรกกับศุกร์ที่สามของเดือนนะครับแต่ว่าโทรมานัดล่วงหน้าก่อน
ได้ครับ
นะครับแล้วก็มาให้น้องเจคอบเขาทบทวนให้ว่าที่เรากรอกนี่ครบถ้วนไหมยังไง
ครับใช่ครับ
นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับหรือจะมาไม่ต้องกรอกเอาแบบฟอร์มมากรอกเอาในเวิร์กช็อปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ หรือไม่ก็ดูทาง Department of Homeland Security นะครับ type ทางอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ครับ
ก็มีตัวอย่าง
type เข้าไป เป็นตัวอย่างครับก็ type เข้าไป เอ็น สี่ร้อย แล้วก็มันจะโผล่ออกมาทางอินเทอร์เน็ตครับ
อืมอืม โอเค
ครับ
ไม่ถึงแบบฟอร์มใช่ไหมฮะ
แบบฟอร์มครับ
ครับผม
แล้วมันจะมีคู่มือของมันเอง
ครับผมเอาเป็นว่าถ้ากรอกได้ก็กรอกถ้าไม่กรอกกรอกไม่ได้นะโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุนะฮะอาจจะไม่ถนัดเรื่องภาษาอังกฤษเจคอบก็ช่วยได้
ครับ
ทีนี้มันจะมี detail เจคอบจะพูดอะไรเมื่อกี้
อ๋อไม่ครับคือถ้าสมมติว่า อ่าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับก็ถ้าสมมติว่าคนอายุเกิน
อ่า
ห้าสิบห้า ไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่อเมริกา
ครับ
อย่างน้อยห้าอ่าอย่างน้อย สิบห้า ปี
อือฮึ
คุณก็สามารถที่จะยกเว้นการสอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับยังไงคุณก็ต้องสอบใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ สอบภาษาไทย
สอบเป็นภาษาไทยได้นะครับ
ข้อสอบจะเป็นภาษาไทย
เปล่าครับจะพาล่ามเขาไปได้
อ๋อจะพาล่ามก็ไปได้
<laughs>
แล้วแล้วเอ่อเวลาสัมภาษณ์ก็คือสอบเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าใช้ล่ามได้
ใช่ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าอายุเกินเอ่อเกินห้าสิบแล้วก็อยู่อเมริกาเกินยี่สิบปีก็ยกเว้น
โอเค ครับ
การใช้ภาษาอังกฤษได้ครับการสอบในภาษาอังกฤษ
ถ้าอายุ อ๋อถ้าอยู่อเมริกามา ยี่สิบ ปี
ครับ
ยกเว้นไม่ต้องสอบภาษาอังกฤษก็คือใช้ล่ามได้เลย
ใช่ครับ
โอเคแล้วแล้วมีอะไรอีก
อ่าถ้าสมมติว่าคุณอายุเกินหกสิบห้า
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่อเมริกาเกินยี่สิบปี
อือฮึ
คุณก็สามารถที่จะ เอ่อ
ไม่ต้องสอบหรือเปล่า
เขาเรียกว่าสอบแบบ ง่ายขึ้น simple simplified version ใช่ไหมครับ
ครับกี่ข้อข้อสอบกี่ข้อ
จากยี่สิบข้อมาเป็นสิบข้อนะครับแล้วก็ท่องไม่กี่ข้อเอง
นะฮะฮะก็คือช่วยเหลือคนที่อายุมากนะหกสิบห้าปีขึ้นไปใช่ไหมน้องเจคอบบอก
ใช่ครับ
โอเค แล้วถ้าถ้า เอ่อมีปัญหาเป็น disability
ครับคือถ้าเป็น disability นะครับส่วนมากเขาจะดูว่า คุณสามารถที่จะเรียนทางด้านรัฐบาล civics แบบ กฎหมายของอเมริกาใช่ไหมครับระระบบรัฐบาล
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอ่าคือถ้าสมมติว่ามีใบสั่งมาจากหมอว่าคุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้ทางด้านนี้
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะสอบ
อือฮึ
อ่าเขาจะยกเว้นเลยครับไม่ต้องสอบเลย
ครับ ครับ
ครับ
นี่ก็คือข้อแตกต่างกันในในส่วนของอายุของการยื่นขอแต่ถ้าเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวคนหนุ่มคนสาวนี่ก็คงจะต้องเต็มที่ข้อสอบ
น่าจะครับ
ฮะก็เต็มที่
ถ้าสมมติว่าไม่มี disability ก็ต้องสอบครับ
ครับผมเอ่อในส่วนของ ของการสอบการเตรียมตัวสอบเนี่ยทางศูนย์มีมีมีการติวให้ไหมว่าข้อสอบจะเป็นยังไงบ้างให้มาท่องไหมมีไหม
ครับที่ศูนย์กฎหมายนะครับเวลาเข้ามาแล้วก็สมัครกับเรา เราจะมี booklet เป็นหนังสือนะครับ
เป็นคู่มือคู่มือ
ช่วยคุณติวเป็นคู่มือครับให้ให้คุณแบบติว
ครับ
ในในข้อมูลที่ต้องรู้เวลาสอบครับ
เป็นเป็นภาษาไทยหรือเปล่าฮะ เป็นภาษาอังกฤษ
มันจะเป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ใช่เพราะว่าหน้าที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ
ฮะ
คือทางศูนย์กฎหมายมีภาษาจีนภาษาเวียดนามมีหลายภาษานะครับแต่ว่ายังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยครับ
แปลสิเจคอบทำได้ไหม
คงคงใช้เวลาพอนานพอสมควรนะครับก่อนจะแปลได้เนี่ย
เอาละครับนี่ก็คือเอ่อเอ่อสองเรื่องนะครับที่คุณเจคอบซึ่งเป็นทนายความอยู่ที่ศูนย์กฎหมาย Asian Pacific Healthcare Venture อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้ กับ
Legal Center ครับ
Legal Center
<laughs>
Legal Center นะครับเรื่องของกฎหมายนะฮะมาประชาสัมพันธ์ในในชุมชนไทยนะฮะให้คนไทยได้รู้จักกับตัวเขาด้วยแล้วก็บริการของศูนย์มีปัญหาหรือว่าสามารถที่จะ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อน้องเขาได้นะครับแล้วก็ขอขอคุยกันนอกเรื่องอีกนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
คือทางศูนย์ ศูนย์กฎหมาย Asian Pacific American Legal Center เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาทำอยู่ก็คือการรณรงค์ให้ให้คนไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อะไรด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงปีนี้เนี่ย เจคอบมีส่วนร่วมอะไรด้วยกับเขาไหมไหมตรงนี้
มีบ้างนิดหน่อยนะครับอ่าคือ <coughs> ถ้าคุณมีคำถามทางด้าน vote ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็โทรเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ผมจะยินผมยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปที่ polling place นะครับเวลาไปไปเลือกตั้งเนี่ย
อือฮึ
มันจะมันน่าจะมีภาษาไทยทั้งหมดนะครับใน
อือฮึมี
Los Angeles County นะครับ
ครับ
ใน Orange County มันยังไม่มีแต่ใน
ครับ
Los Angeles มันน่าจะมีแล้วครับ
ครับครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอย่างที่บอกนะฮะก็คือว่าน้องเขาเป็นทนายความแล้วก็อยู่ที่ศูนย์กฎหมายนะครับถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะล่าสุดนี้นอกจากเรื่องกฎหมายนี้ในเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งนี้ด้วยนะครับถ้ามีปัญหาข้องใจยังไงเนี่ยก็ลองโทรไปขอคำปรึกษาน้องเขาได้
ครับ ได้ครับ
แล้วก็เท่าที่เท่าที่ทราบเราเคยคุยกันมาก่อนครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย กรณีใดที่เราไม่สามารถช่วยได้นะครับอย่างเช่นแบบ
ครับ
อยู่นอกขอบข่ายของกฎหมายที่เราที่เรา practice อยู่เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเขาได้ว่าควรจะไปหาใครถูกไหม
ได้ครับ
เช่นเช่นอะไรบ้างที่ที่ศูนย์กฎหมายไม่สามารถช่วยได้
คือส่วนมากนะครับ ผมได้รับคนโทรเข้ามา
ครับ
จาก ต่างรัฐ
ต่างรัฐ
นะครับถ้าสมมุติว่ากดคุณโทรมาจากต่างรัฐนะครับ
ครับ
แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับพวก family law พวกการ housing หรืออะไรทำนองนี้นะครับ ผมไม่สามารถช่วยได้นะครับ แต่ผมจะ ผมยินดีที่จะพยายามหาทนายความให้คุณ
แนะนำ เพราะว่าแต่ละรัฐกฎหมายก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วปัญหาเดียวกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องของของของถูกสามี
ไม่เหมือนกันครับ
abuse ทำร้ายร่างกายในครอบครัวต่างๆนี้ปรึกษาได้ใช่ไหมฮะ
ปรึกษาได้ครับยินดีครับ
อะไรบ้างที่เราช่วยไม่ได้เรื่องของการขัดแย้งทางธุรกิจ partner ทะเลาะกัน
business law ไม่ได้ครับใช่ครับทางธุรกิจหรืออคดีแบบพวก
ไม่ได้
criminal law ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้นะ
นะครับ
เมาเหล้าขับรถนี่ก็ไม่ได้
ใช่ครับ bankruptcy ก็ไม่ได้
ฮะ bankruptcy ก็ไม่ได้
tax ก็ไม่ได้นะครับ ส่วนมากที่เราทำได้นะครับ ขอบอกไว้ก่อน
อ่ะอะไร
ขอฝากไว้ก่อน คือ housing นะครับการเช่าบ้านใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นผู้เช่า
ครับ
ครับ ก็เราช่วยได้ ถ้าสมมติว่าคุณจะถูกยึดบ้านก็ช่วยได้นะครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณ ถูกทำร้ายระหว่างคู่สมรสนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับเรายินดีที่จะช่วยเหลือเสมอ
ครับ ครับ
หรือพวก immigration อยู่แล้วใช่ไหมครับเหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปแล้วก็สุดท้ายคือ
ครับ ครับ
class action สิทธิของบุคคลนะครับ
ครับ
และ civil rights
อืม
ครับ
เอ่อเรื่องของการถูกล่วงละเมิดหรือว่าเวลาที่เราไปทำงานแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องของการงานอะไรต่างๆครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ช่วยเหลือได้เสมอ
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือน้องเจคอบสัตยาวิบูลย์นะครับน้องชื่อธนาสวัสดิ์นะชื่อเพราะทีเดียวแต่ว่าเรียกเจคอบง่ายดีนะฮะเจคอบสัตยาวิบูลย์เป็นทนายความคนไทยแห่งศูนย์กฎหมายเอเชียนแปซิฟิกอเมริกันลีกัลเซ็นเตอร์น้องเขาศูนย์เขาอยู่ที่ downtown
ใช่ครับ
อยู่บนถนนวิลเชอร์นะครับก็ไม่ไกลจาก thai town ของเรานี่เองมีปัญหาก็โทรไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับจะเรียนด้วยว่านะครับตอนนี้ น้องเขาทำงานอยู่ที่ศูนย์เนี่ยด้วย funding หรือว่าหรือว่าเงินสนับสนุนที่มาจากรัฐบาลไทย
ใช่ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ศูนย์ได้นำมาจ้างทนายความคนไทยไปทำงานอยู่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่สองคนนะฮะทีนี้ ถ้าคนไทยไปใช้บริการกันน้อยเนี่ยบางทีศูนย์ ทางศูนย์กฎหมาย Asian Pacific American Legal Center เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเออศูนย์นี้คนไทยไม่ชอบไม่ใช้บริการในอนาคตข้างหน้าเขาก็อาจจะไม่ take care การมีบริการคนไทยอยู่นะฮะนี่เป็นเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับใครที่มีปัญหาเนี่ยอย่าเกรงใจอย่าเกรงไม่ต้องเกรงใจนะฮะเพราะว่าน้องเจคอบยินดีช่วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับอยู่
ครับ
status อยู่ในสถานภาพใดก็ไม่ต้องกังวลทั้งนั้นนะครับ
ครับ
น้องเจคอบยินดีช่วยเหลือเสมอ
ครับเวลาคุณโทรเข้ามานะครับมันจะเป็นความลับระหว่างผมกับคุณนะครับ
ครับ ดีมากเลยนะครับยืนยันนะครับโทรศัพท์เข้ามาติดต่อน้องเขาได้นะครับจะได้ใช้บริการเยอะๆทางศูนย์เขาจะได้เห็นความสำคัญว่ามีประโยชน์จริงๆกับชุมชนไทยที่นี่นะครับในอนาคตข้างหน้านี่เขาจะได้ carry on ต่อนะครับจะได้จ้างน้องเจคอบอยู่กับศูนย์เอาไว้นานๆนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้รายการของเก้าอี้รับแขกก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณทนายความหนุ่มคนนี้นะครับมากๆเลยที่อาสาตัวเข้ามาทำงานให้กับชุมชนไทยนะครับแล้วก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำงานหนักทีเดียวนะครับในการช่วยเหลือคนไทยนะฮะสารพัดปัญหาเลยโดยเฉพาะตั้งแต่มีการอนุญาตให้เยาวชนที่เข้ามา หรือว่าอยู่อย่างผิดกฎหมายได้รับ ใบอนุญาตทำงานนี้ก็คิดว่างานคงหนักมากทีเดียวนะครับแต่น้องเขาก็ขันแข็งนะฮะ
ยังรับไหวครับยังรับไหว
ยังรับไหวใช้บริการกันได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ปรากฏอยู่ตรงนี้เอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วผมแล้วก็น้องเจคอบธนาสวัสดิ์สัตยาวิบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับผมได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ